เริ่ม 0-0
0-0ครับ คู่นี้เป็นการพบกันระหว่างนะครับโอ้โหจาก F16 โอ้โห
กุดชุมได้แต้ม
ตัวทำนะครับสังกัดนะครับน่าจะเป็นทอหรือเปล่า ทบนะครับ
1-0
น่าจะเป็นตัวทำทบนะครับจาก F16 เนาะ1ไลค์1แชร์นะครับฝากด้วยนะครับ พบกับสายเถื่อนนะครับสายเดิมพันนะครับอย่างเจ้า
น้องเฟยาได้แต้ม
ฟลุ๊คร้อยเอ็ดนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับก็ขออนุญาตเปลี่ยนชื่อเพจ
1
สวัสดีครับบ้านไปไหนมา
เท่า
เลี้ยงน้ำหน่อยดิ สั่งมาเอียกเลยตัวอยากกินอย่างตัวสั่งกับเอียก
กุดชุมได้แต้ม
ตัวอยากกินอย่างสั่งเลย เอากาแฟ ตัวกินอย่างสั่งเลยน้องชาเขียว ครับ
2-1
1ไลค์1แชร์นะครับฝากด้วยนะครับ โอ้โห จากฟลุ๊คร้อยเอ็ดครับ สายเถื่อนนะครับเจอนะครับ
น้องเฟยาได้แต้ม
นักเตะนะครับสายอาชีพนะครับเชนลีกนะครับ ดีกรีไม่ธรรมดานะครับสำหรับคู่นี้นะครับ1ไลค์1แชร์นะครับฝากด้วยนะครับ แอดเจมนะครับนักเตะเบบีนะครับก็เปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะครับจากตะกร้อบ้านๆนะครับก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
2 เท่า
2เท่ากันครับมาดูเกมเสิร์ฟนะครับพี่จิมมี่ครับ ตัดหน้าขวาโอ้โหลูกเสิร์ฟดีมากครับ
น้องเฟยาได้แต้ม
นี่นะครับ ในเหลี่ยมที่ว่า นัก คือความถนัดของส่วนบุคคลเนาะไม่ใช่ว่า จะเล่นได้ทุกคนนะความสามารถนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าสุดยอดนะครับ
3-2
3-2นะเจ้า F16 ก็ดีกีลีกเนาะ เจ้ามอนก็เดินสายนะครับสายเถื่อนนะครับมาดูเกมเตะของเขาครับ
กุดชุมได้แต้ม
เตะแต่ละทีนี่ตะกร้อบิดเลยนะครับตัวทำตัวนี้นะครับ สังกัดทบนะ น่าจะไหลยาวมานะครับจากตัวจังหวัดยโสธรนะครับ สวัสดีเสียอาร์มนะครับ
3เท่า
3เท่ากันครับ มาดูเกมเสิร์ฟเจ้ามอสครับโอ้โหตัดหน้าขวาดีครับ พี่จิมมี่โอ้โหไม่ทันครับ
กุดชุมได้แต้ม
1ไลค์1แชร์นะครับก็เสียอาร์มนี่ก็น่าจะจัดที่สนามป่าชาตินะครับที่พยัคฆภูมิสารคามนะครับ
4-3
ฝากด้วยนะครับเสียอาร์มนะครับไม่รู้ว่าผมจะได้ไปหรือเปล่านะ
นี่
โอ้โห แต่ก็รอด
ตะกร้อรอดค่ะน้องเฟยาได้แต้ม
เอาตัวบ้าบ่ ชาเขียวแม่คือเอา
กุดชุมเวลานอก
ยิ้มยัง ยิ้มเขา วัน ปะโรมาชาเขียวปะ
เสือเหลืองครับเสือเหลืองกับการข้างนอกครับ รอทำให้เห็นเบิดบ่แม่ผมจะบอกว่า คือตัวเตะหน้าคือตัวเตะหน้าขวาครับ มันสิเสียเปรียบตัวเตะหน้าซ้าย ท่านเขาหน้าขวานี่
ก็คือว่า
โยกมันสุด
ไปของบ้านแล้วครับ1ไลค์1แชร์นะครับ
เขาจะเขาไปเตะครับมันมีโอกาสหลุด เขาโยกมันติด แม่นเขาโยกมันติดเขาออก ลูกนี่ขอรับได้อยู่ ตักออกมาเลยครับยกได้กับยกยกบ่ได้ปล่อยมันเล่นมันเล่น
บรรยากาศสนามครับ ที่ยโสธรเนาะ นะครับเลิงนกทา ตำบลสีแก้วนะครับ
พร้อม
ขอบคุณอูช่างนนท์นะครับ 10ล้อซิ่งนะครับที่
4 เท่า
สนับสนุนนะครับ โอ้โหลูกนี้ออกเยอะครับ
กุดชุมได้แต้ม
ไหลลง
โอ้ลูกดีครับลูกดีโอ้ต้องขออภัยครับ ป๋าดมมีเหลี่ยมบ่ครับมือป๋าดมมีเหลี่ยมไหมป๋าชาติ
ไอ้นี่ต่อแป๊ะกับ121
5
ต่อใครนะ
แป๊ะกับหนึ่ง
หนึ่งไหน
หนึ่งบางชันกับแป๊ะ
เหลี่ยมไหนนี่ โอ้โหยกสวยครับ
แป๊ะกับหนึ่ง
โอ้
น้องเฟียได้แต้ม
นะครับ
ใช้แต่หัว
แปะกับ ใช้แต่หัว
พี่ใช้แปะพี่แปะข้ามปี
อ๋อ ทำไมเราไม่คู่กันอ่ะ <laughs> เอาส่วนหน้ากล้องอย่างนี้เลย
เอาแบบนี้เลย
หน้ากล้องอย่างนี้เลย
ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรา
ตะกร้อที่เห็นนะครับเป็นตะกร้อป๋าดมนะครับ
5 เท่า
อย่าว่าซาน
<laughs> เอาตะกร้อที่ว่าผมเอาทีมไว้หลังรถเลย มาดูเกมเตะของเจ้า F16 ครับ
กุดชุมได้แต้ม
นี่นะครับตัวทำนะครับสโมสรนะครับ
ดีเสียดีมากด้วย
ตัวทำที่ มีความ แรงนะครับของการขึ้นเตะนะครับ
6 5
มาดูเกมเสิร์ฟของเจ้ามอสครับ โอ้โหยกสวยครับเจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดครับแม่นะครับ
น้องเฟียได้แต้ม
เปลี่ยนเป็นฟลุกสีเกตยัง
ดีแล้วสิดีแล้ว
ไปทันปะครับโอ้พี่เต้ยร้อยเอ็ดเนาะเต้ยร้อยเอ็ดนี่น่าจะมาไม่ทันนะครับตอนนี้ก็รอบ12ทีมนะ รอบ12 ทีมแล้ว
6 เท่า
6เท่ากันครับ1ไลค์1แชร์ครับ มาดูเกมเตะของเจ้า F16
กุดชุมได้แต้ม
โอ้ยนั่นถือกล้วยอย่างกล้วยลมนี่วะ
โอ้เบอร์แข้งหนัก ครั้งนี้ก็ปากก่อยอะพี่ เน้น เบอร์แข้ง
54 รอง 2,000
ตัวนี้เตะหนักอยู่แล้วนะครับเจ้า F16
7 6
7-6 ครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้ามอสนะครับ มอสสวนกุหลาบ โอ้โหยกสวยครับเจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดเอา ไม่ขึ้นครับ
โบแพ้หรอก
น้องเฟย่าได้แต้ม
ท่านมาฝึกตีหัวได้กินโบแพ้เรามือนี่
ขอบคุณพี่เต้ย <laughs>
จ้า
7 เท่า
7 เท่ากันครับ แทงซ้ายครับเจ้ามอสหนึ่งครับนิ่งมากครับยกสวยครับ เจ้าเอฟนะโอ้โห
กุดชุมได้แต้ม
จะทำสโมสรอากาศ ทัพบกใช่ไหม อารมณ์
แพ้เราทำไปกิน ใครได้น้ำทำไปกิน
ไม่รู้เห็นคนเดินถือมาอยู่จำไม่ได้
8 7
8-7ครับ หอยนิวมีขวดหนึ่งแต่อีกขวดหนึ่งอ่ะไม่รู้ว่าใครมาตั้งไว้
น้องเสียยาได้แต้ม
อ๋อผมมาแต่น้ำผมไม่ได้เดินมานี่
เดี๋ยวจะเอาน้ำจังไรไว้ จะสงสัยอยู่ว่า
ขอบคุณอู่ช้างนนท์10ล้อซิ่งนะครับเศรษฐีนะครับที่สนับสนุนนะครับ ส่งเข้าประกวด2ทีมเนาะนะครับตอนนี้เข้ารอบ 12ทีมนะครับ
8 เท่า
8เท่ากันครับ
ทั้งสองทีมด้วย
ทั้ง2ทีมครับ โอ้โห ยกสวยครับเจ้าเอฟโอ้โหเจ้าเอฟเตะออกครับ
น้องเสียยาได้แต้ม
แม่นะครับนี่นะครับ
ช้าๆมันจะเป็นใจเย็นจะเสิร์ฟช้าๆ
ทีเด็ดของเขานะครับ ตัวทำในเตะโอ้โหเตะหนักมากนะครับเบอร์แข้งดีนะครับ
พวก มึงจะมาเขาตีสาๆลบ
9 8
9-8ครับ มาดูเกมเสิร์ฟของพี่จิมมี่ครับ โอ้โหถัดหัวเน็ตยังเปิดได้ครับมาดูเกมเตะของ F16 โอ้โหใส่เต็มข้อครับ
กุดชุมได้แต้ม
โอ้ย เบอร์แข้งครับ
ตีมันให้เจียวแต่ที่ดัง ตีเนาะตีมาตึ้มเลย
<laughs> เบอร์ คือเบอร์แข้งในสุดยอดแล้วใช่ไหมปะ
9 เท่า ลูกออก น้องเสียยาได้แต้ม
ปลาโดงกับแอดไม่กินเหล้าน้ำกันนะครับมืออื่นมันจะกินเหล้าเฮ้ยเลย
10 9
ที่นก่อน
บัวไอเสียอำ เฮ้ยโอ้โห
น้องเสียยาได้แต้ม
พี่จิมมี่เสิร์ฟดีครับ
รู้จักไหมลิเวอร์พูลน่ะ
ไอ้ยะ
รู้จักลิเวอร์พูลไหมครับผมไม่ใช่แฟนผีนะครับ
ลูกเสิร์ฟนี่สุดยอดนะครับ ไม่ธรรมดานะครับ
11 9
ตัดขาขวาครับเจ้าเอฟเปิดดีครับมอสยกสวยครับ โอ้โห
กุดชุมได้แต้ม
เตะขี้เกียจนะครับ
โอ้ ว่าย่างของสีตาจะ
สวัสดีนะครับคุณทอน
มึงจะไปแบบนี้มันตายมึงท่าน
นิสสันนะครับสวัสดีครับคุณต้นนิสสันหรือเปล่านะครับ เรียกว่าต้นวิทิพงศ์ภักดีนะครับ
ผู้ใดว่าตีผู้สอง
เจ้าต้นนี้ก็ติดทีมชาติไปแล้วนะครับต้นวุฒิพงศ์ภักดี
10 11
จะจังหวะแล้ว
แทงเข้าช่องกลางพี่จิมมี่เปิดดีครับยกสวยครับให้เจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดครับแม่ ใส่เต็มข้อนะครับ
กุดชุมได้แต้ม
เอาตัวรอดมันได้พวก
แต่ไม่ผ่านตาข่ายนะครับ
เข้าก็จริงแต่ว่ามันพอตีได้อยู่เอาตัวรอดให้มันได้หน่อย
ใช่มาราธอนหรือเปล่าครับไม่ใช่นะครับเป็นน้องของมาราธอนนิดนึงครับ
เส้นหลังค่ะเป็นแดน
เอาไม่ได้เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน มัน15 2 ใน 3ไม่ใช่เหรอ
ครับ ยัง21อยู่
เอา อ๋อ เอานี่ว่า2 ใน 3เอฟ พี่ขอโทษได้ไหม
11 เท่า
สวัสดีนะครับ
ต้องเปลี่ยนแดนแต่11เก่า
พี่ก้องนะครับใช่พี่ก้องหรือเปล่าพี่ก้องกิติพงษ์รัตนพลตรีนะครับตัวยกของ พี่ห่านนะครับพี่ห่านขาวเนาะ ตัวยกเก่านะของห่านขาว ปีชาคฤหัสถ์นะครับ ทหารเรือการท่าเรือเนาะ
12-11
ผมอยากเจออยู่บอกเลย
พี่ก้องใช่ไหม
ไม่อยากเจอพี่หันอยากเจออยู่
อ๋อพี่ห่านอยากเจอใช่ไหม
พี่ทานะ
รุ่นพี่ผมนะ
ผมจะขอถ่ายรูป
พี่ห่านอ่ะ
กุดชุมได้แต้ม
เหรอ ห่านขาวอยู่ขอนแก่นนะแต่ห่านดำนี่ เงียบไปแล้วห่านดำอ่ะ
12 เท่า
เบียร์โคราช เสิร์ฟดีมากครับเจ้ามอสครับ ฟุกขอเล่นเองครับ โอ้ยหยอดง่ายไปเอ้าเจ้าเอฟหลุดเองครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
ไม่ธรรมดาครับ สวัสดีพี่ธินกรอนันโทนะครับพรุ่งนี้ฝากสนามด้วยนะครับอยู่ที่สนามป่าชานะครับ โปรโมเตอร์ธินกรนะครับ ใครที่สนใจก็ ติดต่อเหลี่ยมได้เลยครับ
13-12
13-12ครับฝั่งจิมมี่กับเจ้าฟุกและเอ็ดนำครับโอ้โหเอฟขอเล่นเองแล้วกัน โอ้โห
กุดชุมได้แต้ม
เล่นเนียนๆครับ1 ไลค์ 1 แชร์นะครับ ยังเหมือนเดิม
13 เท่า
13 เท่ากันครับ เกมเสิร์ฟเจ้ามอสครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอ้โหเจ้าฟุกละเอ็ดครับไม่ธรรมดา
น้องเฟย่าได้แต้ม
ก็เปลี่ยนชื่อเพจใหม่นะครับเป็นแอดเจมนักเตะเบบีนะก็ฝากด้วยนะครับสังกัดเบบีก็เริ่มมีคนเข้ามาแล้วเนาะนะครับ ก็เริ่มกลับมาทำแล้วนะครับ
14-12
ช่วงเมื่อกี้หายไปนะครับเหตุผลส่วนตัวครับ มาชมกันต่อครับเจ้ามอสยกสวยครับ F16 โอ้โหเรียบร้อย
กุดชุมได้แต้ม
โอ้โหเบอร์แข้งหนักครับ คือถ้าเกี่ยวได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดเนาะเบอร์แข้งนะครับ เตะหนักจริงครับสำหรับเจ้าเอฟนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับ
14
นานทีเห็นเขาเล่น double นะครับสำหรับเจ้าเอฟเนาะ
เท่า
มาโซนนี้นะครับ double เยอะนะครับ เจ้ามอสเสิร์ฟไม่ข้ามนะ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เจ้ามอสนี่ ทักเข้ามาถามนะว่ามีทีมว่างไหมสุดท้ายก็ว่างนะครับได้เข้า นะครับมาแข่งขันด้วยนะครับสำหรับเจ้ามอสนะครับ
15-14
15-14ครับมาดูเกมเสิร์ฟพี่จิมมี่ครับ แทงซ้ายมามอสเปิดดีครับ ยกสวยให้เจ้าเอฟอย่างนี้ครับโอ้โหไม่ข้ามครับลูกนี้
น้องเฟย่าได้แต้ม
เน้นๆนะครับ สวัสดีกองจองนะครับเจ้าทศนะครับศรีสะเกษนะครับ รวมรับชมรับแชร์นะครับ คู่หูเจ้าฟุกละเอียดหรือเปล่า
16-14
สวัสดีคุณแจ็คชุมแพสวัสดีครับนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับฝากด้วยนะครับ โอ้โหมาครับ เจ้าหมอยกสวยครับ F16 เรียบร้อยโอ้โหตะกร้อแตกหรือเปล่า
กุดชุมได้แต้ม
โอ้โหตะกร้อบิดเลยนะครับ ขึ้นเตะแต่ละทีนี่โอ้โห สวัสดีนะครับเสียท็อปนะครับ สนามป่าชาติพรุ่งนี้นะครับฝากด้วยนะครับ
15-16
มาดูเกมเสิร์ฟมอสครับ เจ้ามอสส่วนกุหลาบหรือมอส โอ้เจ้าฟุกเตะไม่ข้ามมาฟุกละเอียด
กุดชุมได้แต้ม
แม่ ลูกเน้นๆนะครับลูกนี้นะครับสวัสดีคุณอนุกรนะครับชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นครับ
16 เท่า
16 เท่าครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้ามอสนะครับ มอสยโสแล้วกันนะครับแต่ก่อนไปกับ แจ็คนะครับ เอา นะครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เจ้าฟุกนี่ก็ไม่ธรรมดาเรื่องเบอร์แข้งนะครับ เจอกับเจ้า F16 นี่ก็ถือว่าสูสีนะครับ คู่นี้นะครับ เบอร์แข้งดีทั้งคู่นะครับ
17-16
17-16 ครับ แทงหน้าขวาเจ้าเอฟครับ โอ้เจ้ามอดยกไกลหน่อยครับ โอ้โหลูกนี้เตะกลางคอร์ดครับ
กุดชุมได้แต้ม
ต้องยกมือเลยครับ สุดยอดนะครับ ตะกร้อนะครับเป็นชิงถ้วยนะครับ ชิงถ้วยรางวัลนะครับ
17
อยู่ที่นะครับจังหวัดยโสธรเนาะนะครับอำเภอเลิงนกทาตำบลสีแก้วนะครับ
เท่า
โอ้โห ฟุกร้อยเอ็ดครับแม่โดนเกี่ยวครับเอฟระวังด้วยนะครับ โอ้เจ้ามอสไม่ข้ามครับลูกแก้ไขครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
สวัสดีคุณสลาวุธนะครับ อ้าวโจยโสก็มานะครับสวัสดีครับเจ้าโจ เดี๋ยวคือผมเลยครับอยู่ใส่เนาะคือเห็นมางานนี้นะครับโจกำพ้นไหมครับ ไอ้มายามมานี่ครับมาหาเนี้ย
18-17
18-17ครับ มาดูเกมเสิร์ฟจิมมี่ครับโอ้โห เจ้ามอสยโส ยกสวยโอ้โห เบอร์แข้งดีมากครับ
กุดชุมได้แต้ม
สมัยก่อนผมก็เตะอย่างนี้นะครับ <laughs> อยากเจอโจยโสกำพลครับมาหน่อยโจแซนอะโจแซนอะ เชิญที่สนามครับโจแซนด่วนเลยนะครับ <coughs> ห่างหายไปนานนะครับโจแซน
18 เท่า
18 เท่ากันครับตั้งแต่บุกเบิกสนามหัวโทนแล้ว ยกสวยๆอย่างนี้ครับเจ้าฟุกเขียวนะครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
คือส่วนมากนะครับยกสั้นๆอย่างนี้เจ้าฟุกจะเตะไม่ได้นะครับการขึ้นทำลูกช็อตนะครับเจ้าฟุกไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับ
19-18
19-18ครับมาดูเกมเสิร์ฟพี่จิมมี่ครับ แทงมาเจ้ามอสเปิดดีครับ ยกสวยมากครับไม่ นะครับ
กุดชุมได้แต้ม
นี่นะครับทีเด็ดของเจ้า F นะครับ F16 นะครับ อูตะก็ แข็งๆ <laughs> ตอนนี้คือนิ่มหมดแล้ว
19 เท่า
สวัสดีเจ้าจอร์นนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับฝากด้วยนะครับ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับโอ้โหพี่จิมมี่ยกสวยครับเจ้าฟลุ๊คร้อยเอ็ดครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เอาคืนครับลูกนี้ครับ ถือว่าทำได้ดีนะครับ
น้องเฟย่าขอเวลานอก
น้องเฟย่าขอเวลานอกนะครับ เอาแล้วนะครับ คู่ในตำนานนี่โจยโสกับเจ้าแซนนะครับ ถ้าเป็นโจกำพลนี่คือไม่อยากยืนคู่กันแล้ว <laughs> โจยโสนี่คิดถึงนะครับน้องชายนะครับ ไปร่วมนะครับสร้างซีซั่นตั้งแต่บุกเบิกนะครับยุคโควิดมาใหม่นะครับเจ้าโจยโสสนามหัวโทนนะครับ เจ้ามอสยโสแจ็คยโสนะครับที่เข้าไปร่วมทำการกันแล้วก็สปอนเซอร์ด้านซ้ายมือพี่อะไรนะผมจำชื่อไม่ได้ แกก็ไปร่วมสร้างสีสันด้วยนะครับ
พร้อม แต้มในเกม 20-19
20-19ครับ แทงหน้าขวามาครับเจ้ามอสยกสวยครับ เอฟต้องแก้ไขครับแม่เกี่ยวไม่ขึ้นครับ
กุดชุมได้แต้ม
มอสยกไกลนะครับ โอ้โห ตัวทำอาชีพนะครับลูกแก้ไขนี่ดีมากครับ ไม่ธรรมดานะสำหรับเจ้า F16 นะครับ
เดี๋ยวคู่ไม่เกิน 25 คะแนน
วันนี้นะครับผม มาในนามนะครับของอู่ช่างนนท์10ล้อซิ่งนะครับวันนี้ส่งเข้าประกวด2นะครับนี่คือรอบ12ทีมนะครับอู่ช่างนนท์เข้ารอบ12ทีมทั้ง2ทีมนะครับโอ้
20 เท่า
โหเจ้ามอสหลุดครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม่
แม ไม่ธรรมดาครับ โอ้ กักครับ มอสเป็นไรมอสครับ ไม่เห็นตะกร้อหรือไง โอ้ดูเมื่อกี้เน้นๆเลย ต้องทำโทษนะครับดูเมื่อกี้นี่โอ้โห ไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับสำหรับมอส
21-20
ยโสนะครับ อะไร โอ้โห
กุดชุมได้แต้ม
เห็นเขาเตะไว้เบอร์แข้งอ่ะ เบอร์แข้งเขาก็ต้องอย่างนี้ดิแอดมินเลยครับ
21เท่า
21 เท่านะครับโอ้โหดิวนะครับ แอดมินริชาร์ดนอนเพิ่งตื่นนะครับ ฟลุ๊คร้อยเอ็ดครับแม่ไม่ธรรมดาครับ
น้องเฟย่าได้แต้ม
เป็น 22-21 แล้วนะครับ สวัสดีพี่เชษนะครับจะฟอร์ดละเอียดนะครับ1ไลค์1แชร์ด้วยฝากด้วยนะครับ ฝากนะครับชื่อเพจใหม่นะครับแอดเจมนะครับนักเตะเบบีด้วยนะครับฝากเข้าไปกดติดตามกันด้วยนะครับ1ไลค์แชร์ครับ ฝากแชร์ด้วยนะครับนะครับ แอดมินลิชาร์ปนอนเพิ่งตื่นแอดมินลิชาร์ปไลฟ์ไหมเนี่ย
22 21
22-21ครับ มาดูเกมเสิร์ฟพี่จิมมี่ครับ แทงมาเจ้าหมอนหนึ่งครับนิ่มๆครับลูกนี้ครับ โอ้ย
กุดชุมได้แต้ม
ไม่ชวนเลยนะครับโอ้โหพี่ก็รับงานด่วนเหมือนกันสปอนเซอร์ ก็ด่วนเหมือนกันป๋าโดมท้าบอกว่าง2ทีมนี่เลยส่งมาเลย
22
เฮ้ยไป
เท่า
22เท่ากันครับ โอ้โหเสิร์ฟดีครับแต่ยังอยู่ครับพี่จิมมี่รับสวยยกดีครับ ฟุกร้อยเอ็ดครับโอ้โห
น้องพญาได้แต้ม
ลูกนี้ไม่ธรรมดาครับสำหรับฟุกร้อยเอ็ดนะครับมีรายการต่อพรุ่งนี้นะครับฝากด้วยนะครับสนามป่าชาตินะครับ สวัสดีวัชระวรพงศ์นะครับสวัสดีครับปทุมเมธนะครับสวัสดีครับ คือเจ้า F16 นี่ก็เป็นตัวทำลีกนะครับ
23 22
ถือว่าสังกัดใหญ่นะครับทบนะครับ ทบอยู่นี่ประมาณ2ทีมนะครับ เจ้าเอฟเปิดดีครับเจ้าหมอนยกสวยครับ เอฟโอ้โหโดนเกียบไม่ขึ้นครับ
กุดชุมได้แต้ม
นี่นะครับเบอร์แข้งครับไอ้มัดสายรองเท้าหน่อยครับไอ้ เอฟใส่รองเท้า เนี่ยเตะของเขาเลยเตะเป็นไหมนี่แอดครับ เนี่ยเบอร์แข้ง โอ้โหเตะตะข้อทีบิดเบี้ยวเลย
23 เท่า
มาดูเกมมอสนะเกมเสิร์ฟเจ้ามอสครับ โอ้โหพี่จิมมี่ยกสวยครับเจ้าฟุกร้อยเอ็ดโอ้ย
น้องสัญญาได้แต้ม
ไม่ธรรมดาครับ ลูกเตะเจ้าฟุกนี่ก็ไม่ธรรมดาครับแต่ว่า ฮะ ไม่เกิน25นะครับอ๋อเดี๋ยวพูดไม่เกิน25แต้มนะครับ ถือว่าสุดยอด
24 23
24-23ครับ ตัดหน้าขวาเจ้าเอฟเปิดดีครับ หมอดยกสวยครับ โอ้โหระเบิดลงครับ
กุดชุมได้แต้ม
ทออ๋อทอครับก็ต้องขออภัยนะครับดีเจเล่นะครับก็ต้องขออภัยนะอ๋อทอนะครับ ขออภัยเด้อนะครับทอนะครับทางอากาศนะครับ สังกัดทอนะครับ
พร้อม24 เท่า
24เท่านะครับโอ้โห นะครับ ไม่มีอะไรแน่นอนนะครับต้องวัดลูกเสิร์ฟอย่างเดียวครับมาดูเกมเสิร์ฟเจ้ามอสยัสโซครับ จะเสิร์ฟยังไงครับโอ้โหพี่จิมมี่เปิดดีครับฟุกร้อยเอ็ดครับโอ้โห เอาชนะไปนะครับแม
เกม
่
สรุปผลการแข่งขันน้องเฟย่าชนะ
FC ไอ้เปาะครับ
กุดชุม 25-24 นักกีฬาสัมผัสมือ
นะครับพี่ตัวเล็กก็อยู่นี่นะครับโอ้โห นะครับก็ให้ดูบรรยากาศก็ ไม่เท่าไหร่ก็ผมเพิ่งไลฟ์ โอ้ โห นี่แหละครับ